กดเกือบทุกรอบเนี่ยอักเสบเกือบทุกรอบทำไมมันถึงอักเสบ คุณเคยเห็นต่อมไขมันที่มันโผล่หัวออกมาปะอ่ะให้ถ่ายไอ้แข็งๆสีเหลืองๆที่เรากดได้เนี่ยมันควรจะออกเป็นรูปลักษณะไหน ข้อที่ 1 เม็ดกลมๆ ข้อที่ 2 เม็ดเรียวๆ เราคิดว่าสิวเนี่ยมันต้องกลมหรือมันต้องแบบเรียว อันไหนคือสิ่งที่ถูกให้ถ่ายตากล้อง
สอง
เรียวทำไมถึงทายว่าเรียว
เพราะว่าเรียวมันกดออกมาง่าย
อ่ะเอาโมเดลมาเลยจ้ะ ถ้าคุณดูรูปนี้คุณจะเข้าใจต่อมไขมันเห็นไหมสีม่วงๆเนี้ย sebaceous gland หรือว่าต่อมไขมัน มันจะเป็นเรียวๆนะ เป็นก้อนที่อยู่รูเปิดเดียวกับรูขน อย่างไรก็ตาม เรียวนะจ๊ะ ไม่ใช่กลม ถ้าคุณกดสิวออกมาแล้วคุณได้เม็ดกลมๆ แปลว่ามันอาจจะออกไม่หมด การที่คุณกดด้วยตัวคุณเองนี่คุณต้องสุดยอดเลยนะ เพราะว่ามันเจ็บ แม้คุณจะแปะยาชาก็เจ็บนะคะ อันนี้ก็คือมันเป็นแบบกลมๆใช่ปะแต่ถ้าคุณกดไม่หมด คุณก็จะเกิดแบบนี้ค่ะ ภาวะสิวระเบิด ถุงตรงนี้มันแตกโพละย่อยเนื้อเห็นไหมย่อยใหญ่เลย เพราะฉะนั้นสุดท้ายสิวหายกลายเป็นโพรงจ้ะ ก็คือร่องรอยหลุมสิว ไม่สนับสนุนให้กดสิวเอง เพราะโอกาสคุณจะกดหมดน้อยมาก ถ้ากดไม่หมด Good morning พรุ่งนี้อักเสบเลย